สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ จะเก็บหอมจะต้นหอมด้านหลังเอาไปกิน เพราะว่าเก็บไปวันนั้นหมดเนาะ แล้วก็จะเก็บไอ้นี่ด้วยจ้ะ เก็บไอ้ผักชีกระถางนี้จ้ะนี่ จอยจะเก็บผักชีกระถางนี้ เอาไปกินด้วยจ้ะ เพราะว่าเก็บไปวันนั้นก็หมด เอาไป เพราะว่าจอยทำไส้กรอกอีสานเนาะ ก็เอาผักชีเนี่ยจ้ะ แอมกับผักเอแอมกับไอ้ไส้กรอก ต้นหอมก็เหมือนกัน จอยก็จะเริ่มตัดต้นหอมเลยเพื่อนๆ จะเอากระถางไหนก็เอาก่อนได้เลยจ้ะ จอยจอยปลูกนี่จอยไม่ได้กินหัวนะ จอยปลูกกินกินราก เอกินรากถึงบอกโอ้ยเนาะ จอยปลูกนี่คือกินลำต้นเขาจ้ะ จอยก็จะเอาไปล้างที่บ้าน เก็บไปล้างที่บ้านจ้ะ ล้างที่นี่มันเฉอะแฉะ อากาศวันนี้ก็ เมื่อเช้าหนาวจ้ะ อากาศกลับมา หนาวอีกจ้ะที่อังกฤษ เอาแน่เอานอนกับอากาศไม่ได้มะเขือจอยก็ เหี่ยวไม่โตจ้ะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าปีนี้เพื่อนๆเอ้ย เพี้ยก็เริ่มมากวนไอ้นี่จอยละมะเขือจอยละ เพี้ยเขียวอะจ้ะ เพราะว่ามันรักษายาก เพราะว่าแถวที่จอยอยู่มีแต่ต้นไม้ไงเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้ถอนกินปุ๊บแล้วไปซื้อมาใหม่ซื้อหัวมามาเสียบเสียบเสียบก็ได้กินอีกจ้ะนะปลูกแป๊บเดียว ยิ่งปลูกในกรีนเฮาส์นะยิ่งแป๊บเดียว เนี่ยจ้ะ เอาไปแค่นี้ก่อน นี่เอาไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด ใส่กระต้า นี่เดี๋ยวจะถอนไอ้นี่จ้ะ ไอ้ ผักชีจ้ะ เอารากเข้าไปด้วยจ้ะ พันธุ์นี้จะไม่ค่อยมีรากเท่าไหร่เพื่อนๆเอ้ยรากจะไม่ค่อยใหญ่ นี่ แล้วค่อยล้าง จอยจะเอารากไป ตรงน้ำตรงนี้นิดนึง นี่จ้ะ ไปจอยเอา รากไปสลัดสลัดใส่กับน้ำให้ขี้ดินเขาออก นี่สลัดอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย ต้นหอมผักชีนะขายเป็นกำกำคู่กันอย่างเงี้ยนะ จอยก็เก็บกินได้เรื่อยๆจ้ะรากจอยก็จะเก็บเอาไว้นะเพื่อนๆนะเอาไว้นำไปทำอาหารอย่างอื่นเช่นพะโล้พะโล้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ทำสาคูไส้หมูคือไว้เอาไว้ทำสามเกลอจ้ะพวกรากผักชีเนี่ยจอยชอบมากจ้ะ เพราะว่าซื้อตามตามไทยซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็แพงเพราะเขานำเข้าเนาะ แล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งอะไรอะไรก็แพงจ้ะ แล้วทีนี้ มันหายากด้วยจ้ะนะมันไม่ค่อยทันเขา ไปจ้ะเดี๋ยวจอยพาไปถอนตรงนั้นอีกนิดนึงนี่ ถอนตรงนี้อีกสักนิดจ้ะ ไอ้ตรงนี้เอาไว้ก่อน ตรงนี้นี่ ตรงไหนที่แบบว่ามันเยอะๆนี่ตรงนี้ดีกว่าถ้าส่งเหลืองๆ ถอนตรงนี้เอา ดินมันเหนียวๆ เพราะว่า มันจะแกรนนะจ๊ะตัด รากหลุดเลยทีเนี้ย เนี่ย เราไม่ต้องการเอาขี้ดินกลับบ้าน เลือกถอนตรงนี้เพื่อนๆ มันถอนยากนะ ผักชีเป็นผักอะไรที่ขึ้นง่ายจ้ะนะ ขึ้นง่าย ปลูกง่ายขึ้นง่าย นี่ ดูสิกำนั้นนะถอนไป รากไม่ขึ้นแล้วมันก็จะแตกใบอีก สลัดดินออก เดี๋ยวจอยจะพาไปตัดต้น rhubarb จ้าก้าน rhubarb ไม่ใช่ต้นมัน ก้าน นี่ นี่จ้ะ รากแค่นี้ก็ใช้งานได้อยู่นะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ก็ยังใช้ได้อยู่จ้ะ จอยจะพาไปตัดต้น rhubarb ตรงนั้นจ้ะนะ ไปจ้ะเพื่อนๆ นี่ rhubarb กอนี้แหละจ้ะนะที่จอยจะตัดจ้ะเนี่ยจ้ะกอนี้แหละ ตัดใบเขาออกก่อนจ้ะใบกินไม่ได้นะจะบอกไว้ก่อนจ้ะ ใบเขากินไม่ได้ใบเอาไว้ทำปุ๋ยจ้ะ วางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวให้เขาแห้งก่อน เอาไว้ทำคอนพอตจ้ะ ใบกินไม่ได้ใบมีสารพิษจ้ะ ใบมีสารพิษตกค้างอ่ะเพื่อนๆย่าบอก จอยจะตัดใบออก ก่อน เอาไว้ เขานำเอาไปทำขนมนะเพื่อนๆนะ อันเนี้ยทำขนมทำแจมทำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ จอยจะตัดแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่ หัก หักเอาก็ได้จ้ะถ้าไม่ตัดมีดไม่ค่อยคม ดู นี่จ้ะก้านอวบๆ ใส่ในกระต้าเลยทีนี้ ที่ห้างแพงนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ถูกๆ มีรสชาติเปรี้ยวจ้ะ เนี่ย ใบเขาใหญ่นะเดี๋ยวจอยจะตัดให้ดู ดู กางเป็นร่มได้เลยเพื่อนๆดู นะ บังแดดได้เลยจ้ะ อันนี้พันก้านก้านเขียวจ้ะ เนี่ย พันก้านเขียว พันก้านเขียวหรือก้านขาวนั่นแหละ เดี๋ยวจะไปตัดตรงกลุ่มนั้นด้วยจ้ะ นี่อีกกลุ่มนึงจ้ะ เห็นไหม ปิดบัง แสงแดดดีมากเลย ถ้ากิ่งใหญ่ๆอย่างนี้นะ ก้านเขาจะไม่ยาวจ้ะทุกปี สามสี่ปีมาก้านเขาก็จะขนาดนี้ ไม่ยาวไปกว่านี้จ้ะ จะเต็มกระต้าแล้วเพื่อนๆ นี่จ้ะ rhubarb ได้เยอะพอสมควรจ้ะ นี่ rhubarb จ้ะ นี่ ต้นหอมผักชี ได้เยอะเลยเพื่อนๆนี่ rhubarb มีแต่ก้านอวบๆจ้ะดูซะ จอยก็ปลูกอย่างเงี้ยของจอยทุกปีจ้ะเขาก็ ปลูกที่เดียวก็จะได้กินตลอดปีเลยตลอดนั่นไปเลยจ้ะมันมันแบบว่าช่วงหน้าหนาวมันก็ ตายเนาะ พอช่วงหน้าร้อนมันก็กลับขึ้นมาอย่างงี้จ้ะเขาใช้กินก้านจ้ะใบกินไม่ได้ดอกกินไม่ได้นะเพื่อนนะ นี่ก็ ต้นหอมผักชี ได้ประมาณนี้แหละจ้ะวันนี้ ไม่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปอีกหนักเดินถือกลับบ้านทีนี้เพื่อนๆเอ้ย ดูซะ เดินเดินถือกลับบ้านนะมีดทิ้งไว้ก่อนเกะกะมาก เนี่ย ผักช่วงนี้ก็ทยอยกินได้แล้วผักคะน้าก็กินหมดไปแล้วจ้ะนะ ผักสลัดก็เริ่มเริ่มจะที่ที่ที่กำลังจะ ที่ว่าเพาะใหม่กำลังจะโตจ้ะ เนี่ยจ้ะจอยก็จะเดี๋ยวจะเตรียมเอาใส่ถุงแล้วกลับบ้านเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย